สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ พวกถาดไข่นะครับ เวลาเราเอาไข่มาใช้หมดแล้วนะครับ ส่วนโดยส่วนใหญ่ก็ นำถาดนี้ไปทิ้งนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นกระดาษนะครับ ซึ่ง บางคนเนี่ยก็สามารถเอาถาดไข่ที่เหลือๆเนี่ยมาทำประโยชน์ได้อีกนะครับ บางคนก็เอามาทำเป็นหลุมเพาะต้นไม้เล็กๆนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถาดไข่ที่เหลือนะครับ ผมเนี่ยมาทำของใช้ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าผมจะทำอะไร อุปกรณ์ก็จะมีกาวร้อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ ถาดไข่นะครับห้าแผงด้วยกัน ขั้นตอนเริ่มแรกนะครับ เราจะ นำแผงถาดไข่นะครับ มาประกบกันนะครับ แล้วก็จะใช้กาวร้อนเนี่ย ทำการหยอดเข้าไปนะครับ ในช่องระหว่างที่เชื่อมติดระหว่างแผงไข่นะครับผมในการใช้กาวร้อนหยอดที่แผงไข่เนี่ยนะครับ เวลาเชื่อมต่อเนี่ยให้เราหา ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีควันขึ้นเลยทีเดียวนะครับ มันจะเชื่อมติดกันอย่างแน่นเลย มันทำปฏิกิริยากันนะครับผมเราก็เชื่อมไปอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเราก็นำแผงที่สามมาต่อเชื่อมเหมือนกันนะครับ เอาแผงที่สี่มาต่อเชื่อม แล้วก็เชื่อมกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เหลืออีกหนึ่งแผงนะครับ เราก็นำมาปะนะครับอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็นำถุงขยะนะครับมาใส่เลยนะครับ ถุงขยะนี่มันเล็กนิดหนึ่งนะครับ ต้องเอาถุงใหญ่เพื่อสามารถที่จะครอบ รอบๆได้นะครับผม นี่ก็เป็นถังขยะนะครับ จากถาดไข่เหลือใช้นะครับนำมา DIY เก๋ๆสวยๆเลยนะครับผม ถ้าท่านใดนะครับ อยากทำให้สวยงามก็เอาสีพ่นหรือสีทาก็ได้นะครับ เอาสีต่างๆนะครับ ก็จะดูแข็งแรงเพิ่มอีกนะครับผม นี่เลยนะครับ ท่านใดที่มีเยอะแยะก็ลองนำมา DIY สวยๆนะครับ นี่ถังขยะ จากถาดไข่นะครับ ที่เหลือใช้ก็สามารถเป็นประโยชน์ในบ้านของเราได้อีกนะครับ ก็สนใจก็ลองทำใช้งานดูกันได้เลยนะครับผม โอเคนะคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ